สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ ลองเฮ็ดเที่ยแรก แซ่บอยู่ค่ะ
ครับ
ก็ ก็บ่แซ่บส่ำร้านเพิ่นเฮ็ดดอก แต่ก็แซ่บอะ กินได้อะ
เฟรมว่าแซ่บเดะ เฟรมเฟรมมักน้ำจิ้ม
แซ่บอยู่บ่ เฟรมกินไปแล้วเดะยกหนึ่งเนี่ย อันนี้คือยกสอง เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดตักให้ซิมแหม
เฟรมมักน้ำจิ้มอะ น้ำจิ้มมันแซ่บ
แซ่บบ่อืม
ครับ
ใส่หลายหลายไปโลดเนาะ
อืม ครับ
อืม ราดไปเลย ฉ่ำๆไปโลด เบิดบ่เบิดบ่รู้เด้อค่ะ อื้อ
อืม
เอาเฟรมลุยบัดนี้ อืม น้ำซุป
อืม
คำใหญ่ใหญ่ <laughs> มีเพิ่นขอมาแต่โดนแล้วค่ะ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นแหมค่ะ ก็เลยลองเฮ็ดลองเบิ่ง แม่นิ่มจัด เอ้า <laughs> จัดข้าวมันไก่แหน่ว่าซั้น เราก็ว่าเราเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ก็เฮ็ดบ่เป็นอีหลี บัดนี้ก็เลยลองหัดเฮ็ดเบิ่งค่ะ เปิด YouTube เบิ่งนี่แหละ
เฮ็ดครั้งแรกก็แซ่บ
แซ่บเลยบ่
ครับ น้ำจิ้มมันแซ่บกว่าของข้าวมันไก่ที่ซื้ออะ
คือหย่องให้ว่าลูกชายก็ได้
มันแซ่บอีหลีเนาะ
อืมเอาออกเอาออก เป็นเคียง แนมบ่เห็น
ถ้วยใหญ่
อืม เราก็เฮ็ดตามสูตรเพิ่นเป๊ะๆเลยค่ะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดแชร์ไว้ค่ะ รสชาติเราก็ ปรับตาม เรามัก มักเค็มมัก หวานก็ว่าไป เติมเอา ข้าวมันไก่กับบรรยากาศร้อนๆนะเฟรม
<laughs> เออ อืม
อืม แม่มักฉ่ำๆเผ็ด
มักน้ำจิ้มหลายหลาย
ๆแม่น
เป็นบางแล้วน่าจะเกือบเบิดอะ
เบิดก็แล้วไป พี่เนื้อ หอมขิงเนาะ
ครับ
บ่ได้ซื้อตับ ซื้อตับซื้อกึ๋นมาใส่นำ ตับไต
มันบ่เคยกินข้าวมันไก่แบบมีตับ
บางร้านเขาเจ้าก็บ่ใส่ สั่งพิเศษมั้งเขาเจ้าจั่งใส่
บ่
เผ็ดบ่ เผ็ดหรือร้อน
กัดถึกพริก
บ่ เอาออกไว้เสืออมซุปอ่ะ อืม จั่งยามเห็น เคี่ยวออกเค็มบ่มัก อืม หลานบ่เอาละ <coughs> มื้อใดก็จ่มร้อนนะคะ มันร้อนอีหลี เหงื่อนี่ปานอาบน้ำเลย
ขนาดอาบน้ำแล้วยังร้อน เฮ็ดจั่งใดก็ร้อนคือเก่า
ลงไปเล่นน้ำห้วยบ่เรา ไปโตนห้วยอะ
อืม
คานยังออกมันถูกกันเขาเอง เป็นไง เริ่มแล้วบ่
ครับ
พอแล้วบ่
ครับ
สิออกทางเก่าแล้ว จักกินหยังลงไปเลยว่าหันกินหยังมาก่อนกินบักมี่
ครับ <laughs>
อ้วนอ้วน ใส่น้ำ แซ่บใส่ได้อยู่ค่ะ ปิดคลิปเลย
ครับสิไปแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟรมแล้วก็แม่นิ่มนำแหน่นะครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ